ชยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานัง
สวัสดีครับ วันอังคารก็จะจัดพระ เข้าสู่รายการเพื่อเผยแพร่ วัตถุมงคล ที่สมเด็จพระเจ้าทรงสร้างไว้ นะครับ องค์แรกครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ พระประธาน ตรงนี้แหละพิมพ์ใหญ่พระประธานหรือพระประธาน ข้างหลัง ตราครุฑ พิมพ์คมชัดลึกสวยงามมาก แต่ ไม่บาง นะฮะ ใหญ่ฝ่าปกตินิดนึง